สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ครูอ๋อจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันค่ะชื่อเพลงชาวนานะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวกันนะคะเรามารู้จักเนื้อเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูทีละท่อนทีละวรรคนะคะ ก้มก้มเงยเงย นั้นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเรา คนไทยทุกถิ่น ได้มีข้าวกิน ก็เพราะชาวนา นะคะอันนี้เป็นเนื้อร้องของเพลงนะคะเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ ก้มก้มเงยเงยนั้นคือชาวนาเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่นได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ค่ะ อันนี้คือทำนองนะคะเด็กๆได้รู้จักเนื้อร้องและทำนองแล้วเดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เพลงชาวนา ก้มก้มเงยเงยนั่นคือชาวนาเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่นได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนาก้มก้มเงยเงยนั่นคือชาวนาเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่นได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา
เป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ